อ่าศรีสะเกษครับผมศรีสะเกษ บึงกาฬครับผม เกมสองครับศรีสะเกษนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับผม ต่อครับผม บรรยากาศ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติเยาวชนแห่งชาติครับผม รอบคัดเลือกเขตสามครับสุรินทร์เกมครับผมครั้งที่สามสิบเก้า รอบสองทุ่มครับผม สีสีชมพูขาวฝั่งโน้นบึงกาฬครับบึงกาฬ บึงกาฬครับผม บึงกาฬเสิร์ฟครับ ฮึบ มุด ฮึบ หลังเส้นโอ้โห ศรีสะเกษ ตบลงได้ครับผมศรีสะเกษ ศรีสะเกษเสิร์ฟครับศรีสะเกษเสิร์ฟ ฮึบไปแล้วบึงกาฬ ฮึบข้าม ไม่ได้ผม ศรีสะเกษได้ครับ สองศูนย์ครับ ศรีสะเกษนำอีกแล้วผม บึงกาฬจะต้านทานความแข็งแกร่งของศรีสะเกษได้ไหมครับผม มาดูกันครับ ฮึบ บึงกาฬรับ ยก ทำไง โอ้โห ติดเน็ตล้นหัวเสา โอ้โห ออกไปรับให้อีกครับผม เอ้ยรับได้ลิเบโรเบอร์ห้าผม ยก ตบฝังเลย โอ้โห แรงมากครับผมศรีสะเกษ ของเขาแรงจริงครับผม ศรีสะเกษเสิร์ฟครับผมศรีสะเกษเสิร์ฟ ศรีสะเกษเสิร์ฟ ศรีสะเกษเสิร์ฟ ยก อุ้ย ยก ศรีสะเกษโอ้โห เรียบร้อยไม่ทันครับผมว้ายเก็บเลยครับลูกนี้น้อง เปลี่ยนตัวครับ
ทีมจังหวัดบึงกาฬขอเปลี่ยนตัวหมายเลข
บึงกาฬเปลี่ยนตัว
ยี่สิบเอ็ด ออก หมายเลข สาม เข้า
ศรีสะเกษเสิร์ฟครับผม ศรีสะเกษเสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วโอ้โหรับได้ดูรับได้ ข้ามไหมข้ามไม่ข้ามครับผม ห้าศูนย์ครับศรีสะเกษ ไหลครับผม เบอร์หนึ่งเสิร์ฟครับศรีสะเกษเบอร์หนึ่งเสิร์ฟครับผม ศรีสะเกษเสิร์ฟไปแล้วมดอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยผม หกศูนย์ครับ เกมสองน่าจะไหลครับผมศรีสะเกษ บึงกาฬน่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของศรีสะเกษไม่อยู่ครับ ศรีสะเกษอุ้ย ข้ามไหมข้ามข้ามลองได้ ยก ข้ามโอ้ ยก เซฟตับไว้โอ้ บึงการเอาบึงการเอาบ้างไม่ได้ครับผม เจ็ดศูนย์แล้วครับ ศรีสะเกษเสิร์ฟต่อครับผม ศรีสะเกษเสิร์ฟ ศรีสะเกษเสิร์ฟไปแล้วโอ้โหดิวโรรับ กระเด็นกระดอนครับผม ข้ามครับ ยก ยก เอ้ยรับได้นิ่งมากบึงการนิ่งอยู่ ยังไงโอ้โห ไต่เน็ตยก เกมหลังโอ้โห โดดแรงมากครับผม อืมยก ศรีสะเกษมาเรียบร้อย เส้นแตกแล้วครับเส้นหลังครับผมศรีสะเกษ แปดศูนย์ครับ โอ้โหเสิร์ฟยาวเลยครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเก็บแต้มยาวเลยครับ เบอร์หนึ่งเสิร์ฟศรีสะเกษเสิร์ฟครับผม ไปแล้วอุ้ยหมุนติ้วติ้วเข้าตัวแล้ว ล้นมากดเลยล้นมากดเลยด้วยเบอร์สิบสองกดลงไปเลยอย่าล้นนั่น ล้นที่โดนกด อ่าโอ้เก้าศูนย์แล้วครับ เก้าศูนย์แล้ว เอ้ย เอาโหยเออ ตบเอา มองเอาเลยลูกนี้ ศรีสะเกษนำร่องครับผมจะได้คนนี้จะได้เท่าไหร่เบอร์หนึ่งจะเสิร์ฟได้เท่าไหร่ฮะดูกันด้วยกันจะจบที่เท่าไหร่ครับ เบอร์หนึ่งเสิร์ฟครับผม อืบ อืบ โอ้โหสิบเอ็ดแล้วครับผมคนเดียวสิบเอ็ดลูกแล้วฮะ ไหลยาวเลยครับผมสิบเอ็ดคนเดียวเลยครับ
ทีมจังหวัดบึงกาฬขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
พักเบรกเลยครับผม <laughs> เบรกเลยครับ ไม่ไหวแล้วบึงกาฬต้องขอเบรก